สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังเพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้ V2 ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีใจความว่า มีเสียงกระซิบบอกมาว่า แม่น้องชมพู่ และอีแตนปรองดองกันแล้ว ไลน์คุยกันแทบทุกวัน แค่ไม่อยากออกตัวเหมือนไอ้แต่ กลัว FC ไม่สบายใจ เท็จจริงเช่นไร เลือดข้นกว่าน้ำ ลืมสิ้น คดีฆ่าชมพู่จริงหรือไม่ กูอีแฉ ขอฝากคำถามนี้ แทนหลายๆคน ไปถึง แม่ของน้องชมพู่ด้วยนะคะ แม่ของน้องชมพู่ ถ้าหาก ไม่จริงขอให้ออกมาชี้แจงด้วยนะคะ มันเป็นคำถาม ที่คนมาบอกกูอีแฉ หลายคนล่ะเพียงแค่กูยังไม่อยากลงเพจถาม แต่กูเคยได้ยินแตนพูดประโยคหนึ่งว่า ไหนๆชมพู่ก็ตายไปแล้ว และคงจะไม่ฟื้นคืนมาอีก ทุกวันนี้ชีวิตก็อยู่ดีกินดีขึ้น ขอเวลากูอีแฉเข้าไปขุดหาคลิปนั้นก่อน ถ้าเจอกูจะเอาลงเพจนะทุกๆคน ซึ่งจากประเด็นนี้นั้น ทาง FC ฝั่งของแม่น้องชมพู่ ก็ได้มีการออกมาชี้แจงแทนแม่ของน้องชมพู่ โดยได้เข้าไปสอบถามแม่ของน้องชมพู่ แล้วได้มีการโพสต์ ชี้แจงเรื่องประเด็นที่ได้มีการสงสัยกัน ของเพจกูอีแฉ โดยโซเชียลท่านนี้นั้นได้มีชื่อว่า คุณสันตติกุล ได้มีการออกมาโพสต์ ลงเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า สืบเนื่องจากโพสต์ของเพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้ V2 ขออนุญาตนำมาลงนะครับ ที่ระบุว่า มีเสียงกระซิบว่า แม่น้องชมพู่และอีแตนปรองดองกันแล้ว คุยไลน์กันทุกวัน ผมจึงสอบถามไปยังแม่น้องชมพู่เพื่อความกระจ่าง ในเรื่องดังกล่าว แม่ของน้องชมพู่ ตอบมาแบบนี้นะครับ ตราบใด ที่เขายังไม่สิ้นขบวนการพิสูจน์ ความบริสุทธิ์ จะยังไม่มีบทสนทนาใดๆกับฝั่งตรงข้ามทั้งสิ้น แม่น้องชมพู่กล่าว ผมเชื่อว่า ช่วงนี้มีกระบวนการปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ เพื่อหวังผลบางอย่างก่อนที่จะถึงวันนัดพร้อมคือ วันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ ฝากถึงคนปล่อยข่าวด้วยนะครับ คุณประเมิน ผู้สูญเสียต่ำไป หยุดการกระทำ ที่บ่อนทำลายความน่าเชื่อถือ ของฝ่ายผู้สูญเสียซะ เสียพลังงานเปล่าครับ ทางที่ดี ช่วงนี้เตรียมตัว ฝ่ายคุณให้พร้อม เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์กัน ในชั้นศาลจะดีกว่าครับ เพราะยิ่งดิ้นมากไป มันจะยิ่ง มัดพวกคุณให้แน่นขึ้น สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณเพจกุยแฉด้วยนะครับ ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการตีแผ่ความจริงในคดีน้องชมพู่ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอบคุณแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูล เพื่อความกระจ่าง จุดยืนของแม่ชัดเจนครับ เชื่อมั่น ในตัวน้องนุชนะคะ ชัดเจนมากครับ ขอขอบคุณในความชัดเจนเบื้องต้น ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับที่เอาความจริงมาบอก FC อย่างผม จะไม่ได้เข้าใจผิด เชื่อมั่น ในความเป็นแม่ที่รักลูกเหนือสิ่งอื่นใด อยู่ข้างแม่เสมอ สู้ๆนะคะ น้องนุชเขามีจุดยืน เขาเอาความยุติธรรมให้ลูกก่อนแน่ อนาคต คุยไม่คุยค่อยว่ากัน สรรพนามที่เรียกคือ ฝั่งตรงข้าม แสดงให้เห็น ถึงความห่างเหิน หมางเมินแบบชัดเจน ผู้สูญเสีย ออกมาโพสต์เลยยิ่งดี จะได้ ไม่ต้องหมุนเสา ปั่นกันดีนัก ติ่งไอ้พวย แม่น้องไม่ออกมาโพสต์หรอกครับไม่งั้นเขาคงต้องโพสต์ทุกวัน วันละหลายรอบ เอาเฉพาะที่มีประเด็น แล้วคนไปถามแม่ดีกว่า ส่วนเขาจะตอบหรือไม่ตอบขึ้นอยู่กับเขาครับ เรื่องของเขาไงจะได้ ไม่ต้องเดา ที่ผมเอามาลงถ้าไม่จริง แม่น้องไม่ได้พูดแม่คงปฏิเสธแล้วนะครับ บางเรื่อง ผมว่า ถ้าเราเดากันไปเองแล้วจะมาให้ผู้สูญเสีย นั่งตอบทุกโพสต์ทุกเม้น คงไม่ถูกครับ วันๆใครปล่อยข่าว ข่าวอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเป็นพี่ พี่มีเวลาตอบมาทุกโพสต์ไหม ยิ่งคดีน้อง ข่าวลือเยอะแยะไปหมดครับ เรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว ต่อให้พูดคุยกันในครอบครัว ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะทนายแผ่นดินท่านจะทำหน้าที่ จนกว่าจะจบกระบวนการ เชื่อมั่น เพราะเคียงคู่สู้กับความจริงกันมาจะ2 ปีแล้ว ดูออกถึงความเป็นตัวตนของแม่นุช เชื่อมั่นในตัวแม่น้องชมพู่ค่ะ เชื่อมั่นแม่น้องสุดๆค่ะ ปั่นเพื่อจะให้ FC แม่น้องลดความเชื่อมั่นในตัวแม่น้องค่ะ เขาก็เดินเคียงข้าง หาความยุติธรรมให้น้องมาตลอดนะครับ แค่หนึ่งคำถาม เพื่อความกระจ่าง เพื่อความชัดเจน FC จริงๆ เขาเข้าใจครับ ถามเพื่อเคลียร์ ประโยชน์คือ ตัวแม่น้องนะครับ ขออนุญาตตอบเป็นกลางๆ ขอบคุณครับ เราหมายถึงคนปล่อยข่าวให้เป็นใหญ่ เพราะเราก็เป็น FC เพจนี้อยู่นะคะ อ๋อครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เคยเชื่อว่าสองฝั่งจะปองดองกัน และไม่คิดจะเชื่อ เพราะเชื่อมั่นในตัวแม่น้อง 100%ไม่มีทาง แน่ๆค่ะ แม่ตอบสั้นๆ แต่ได้ใจจริงๆครับ แม่นิ่งเหมือนที่ผ่านมาน่ะ ฝ่ายนั้นดิน เพื่อหาทางแก้เกม เพราะรู้ว่าแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงสนาม ถ้าเป็นเรานะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกๆการกระทำของทุกคนที่แสดงออก ตัดขาดทุกคนค่ะ เชื่อศรัทธาในตัวแม่สาวิตรีครับผม อย่างเชื่อมั่นในตัวแม่น้องชมพู่ค่ะ ไม่เชื่อเช่นกันค่ะ ว่าแม่สาวิตรี แม่ของน้องชมพู่จะไปคืนดี พูดคุยกับคนใจร้ายฆ่าลูกของตัวเอง อย่างเชื่อมั่นในตัวแม่น้องชมพู่เสมอค่ะ ใครมันอยากปั่นข่าว ให้มันปั่นไปเลยครับ